สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป้าดอกไม้ก็กำลัง แพ็คของค่ะพรุ่งนี้ป้าดอกไม้ก็จะเดินทางกลับบ้านเราแล้วค่ะส่วนตัวป้าดอกไม้ก็ดีใจค่ะ happy มากจะได้กลับไปหาครอบครัวน้องๆหลานๆญาติพี่น้องทุกคนค่ะป้าดอกไม้ก็มีของฝากเล็กๆน้อยๆจากสวีทไปฝาก หลานๆพอหอมปากหอมคอค่ะการเดินทางป้าดอกไม้ก็จะ บินตรงจากซูริกไปสุวรรณภูมิค่ะปีนี้ ตั๋วเครื่องบินแพงมากค่ะทุกคนก็อย่างอย่างว่าแหละนะคะทุกคนก็รู้ดีอยู่เอ่อ เดือดร้อนกันไปทั่วทุกหองระแหงค่ะทุกวันนี้มันเป็นเหมือนยุคข้าวยากหมากแพงค่ะมาดูเอ่อว่าป้าดอกไม้เตรียมอะไรกลับบ้านไปฝากน้องๆหลานๆบ้างค่ะไปดูกันค่ะ คนดูค่ะกระเป๋าใบหนักป้าดอกไม้ได้อ่าสามสิบกิโลค่ะ โหลดนะคะได้สามสิบกิโลแต่ว่าคงไปไม่ถึงสามสิบหรอกค่ะมันหนักแล้วจะประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดโลนี่แหละค่ะกระเป๋าใบใหญ่ทุกคนนี่ค่ะของใช้ส่วนตัวป้าดอกไม้ก็จะมีเห็ดอบแห้งที่ป้าดอกไม้หามาได้นะคะก็จะเอากลับไปทำเมนูให้ น้องๆหลานๆพี่ๆทานค่ะอันนี้ก็จะเป็นชา ช่วยให้อารมณ์ดีนอนหลับนอนหลับดีค่ะนี่ก็จะเป็นอ่ามูตาร์ดค่ะแล้วก็อ่ามายองเนสอ่าจะเป็นของออร์แกนิกนะคะป้าดอกไม้ชอบทำซอสสลัดกับอ่าสองอย่างนี้ค่ะป้าดอกไม้ชอบก็ต้องเอากลับไปทำที่บ้านด้วยจะเป็นช็อกโกแลตอะค่ะอ่าช็อกโกแลต Swiss made ค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตนัว dark ดำนะคะอันนี้ก็ช็อกโกแลตดำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็จะเอาไปฝากหลานๆค่ะส่วนอันนี้ พระเอกเลยชีส of Switzerland นะคะอันนี้ก็จะเป็นชีสของเลติวาโดยส่วนตัวแล้วเลติวานี่ อร่อยที่สุดแล้วค่ะสำหรับป้าดอกไม้ป้าดอกไม้ชอบแต่ก็อันนี้ก็เช่นกันค่ะอร่อยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า เหมือนทานเป็นกับแกล้มได้บนอเปโรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นของกรี <laughs> โอ้ยพูดลำบากค่ะอันนี้ก็จะเป็นเอ่อ เอ่อชีสสวิตเซอร์แลนด์เหมือนกันนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นของเลติวาป้าดอกไม้ชอบทานค่ะอร่อยมากอันนี้ก็จะเอากลับไปฝากเพื่อน คบกันมาก็สิบห้าสิบหกปีแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขนมนมเนยวันเล่บอลให้หลานเล็กๆน้อยๆนะคะส่วนโน้นก็ เป็นของเล่นเป็นเสื้อผ้าของพวกเราค่ะค่ะทุกคน ป้าดอกไม้ก็อัปเดตให้ทุกคนดูนะคะว่าทำอะไรวันนี้นะคะ ค่ะทุกคนป้าดอกไม้ก็จัดของไว้บนโต๊ะให้ลุงโคลดเป็นคนแพ็คของนะคะ เพราะว่าแกจะชำนาญแล้วก็เป๊ะกว่าป้าดอกไม้นะคะ ส่วนป้าป้าดอกไม้ก็จะเตรียมโน่นนั่นนี่ ก็ดู ดูวันเดียวไม่ครบค่ะสำหรับป้าดอกไม้ต้องดูหลายๆวันค่ะ <laughs> สองสามวันนี้เออ ลืมโน่นลืมนี่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่รอลุงโคลดแพ็คของนะคะ แพ็คกระเป๋า ป้าดอกไม้ก็จะรีบถักผ้าพันคอให้เสร็จค่ะ จะถักให้เป็นของขวัญหลานสาวค่ะ หลานสาวสุดที่รัก ของลุงโคลดและป้าดอกไม้ที่นี่นะคะ น้องเมลิสาค่ะ เพราะว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ก็จะเป็นวันเกิดของเขา แต่พวกป้าดอกไม้ไม่ได้อยู่ค่ะ ดูค่ะ ป้าดอกไม้ทำผ้าพันคอ เสร็จแล้วค่ะหนึ่งผืน น้องแกบอกว่าแกชอบสีนี้ค่ะ นี่ค่ะ ป้าดอกไม้ก็ทำระบายแบบง่ายๆเท่าที่จำได้ค่ะทุกคน ทำจากอุปกรณ์แบบนี้ค่ะ มันเป็น เขาจะทำแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ทำยังไม่เสร็จค่ะ อันนี้ป้าดอกไม้สอนหลาน เขามาเวลาเขามาทานข้าวด้วยอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง เขาก็จะเออ สอนฉันหน่อย ฉันอยากทำเหมือนเธออะไรอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ เขาทำ เนี่ยค่ะ ป้าดอกไม้ผืนนี้ ผืนนี้ป้าดอกไม้ก็ทำจากตัวนี้แหละค่ะ มันจะไซส์พอดีค่ะ พอดี ไม่ใหญ่ ไม่ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าอันนี้ป้าดอกไม้เคยทำแล้วครั้งหนึ่งมันใหญ่มากค่ะ มันก็สามารถแปลงเป็นเสื้อเป็นอะไรได้ แต่ป้าดอกไม้ไม่มี ไม่มีเวลาเรียนค่ะ เพราะว่าต้องทำโน่นนั่นนี่ค่ะ ก็ เอาง่ายๆก็ผ้าพันคอ ป้าดอกไม้ก็ทำเท่าที่จำได้ค่ะทุกคน แต่ว่าอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ อย่างที่ป้าดอกไม้ทำ แต่มันก็โอเคอยู่ ก็พอ พอได้อยู่ค่ะ ป้าดอกไม้ก็ไม่เก่งหรอกค่ะ แต่ว่าสมัยเป็นวัยรุ่นป้าดอกไม้ชอบถัก ตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ อยู่ประถมก็เคย เคยซื้ออุปกรณ์ทำดอกไม้ ก็ ก็ถือว่าสวยในยุคนั้นนะคะ ดอกไม้ ทำปลอกหมอนป้าดอกไม้ทำสวยนะเมื่อก่อน <laughs> ถักเป็น เป็นลายดอกแล้วก็มาต่อกันนะคะ ถัก อ่า เขาเรียกอะไรเนี่ย โครเชต์เนี่ย แบบเนี้ยค่ะ แล้วก็มาต่อกันเป็น เป็นผืน เป็นปลอกหมอนให้แม่เมื่อก่อนป้าดอกไม้ทำ ทำระบายแบบนี้ก็เหมือนระบายปลอกหมอนนั่นแหละค่ะ แต่มันก็เข้ากันได้ มันก็ ก็โอเคอยู่ค่ะ ป้าดอกไม้คิดว่าทำอย่างนี้มันจะทนกว่า ไม่หลุด ไม่หลุดรุ่ยง่ายค่ะ มันก็โอเค เป็นระบายระบายดูค่ะ ใกล้เสร็จแล้วทุกคนดูค่ะ ก็จะห่อเป็นของขวัญให้น้องเมลิสาก่อนกลับบ้าน เราถัก knitting มันก็จะคล้ายๆกันนะคะเนี่ยแต่ว่ามันมันจะบางกว่า อันนี้มันจะนุ่มค่ะ นุ่มอุ่นด้วยค่ะ เวลาเราพันคอ มันจะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ เป็นเหมือนแบบนี้ค่ะ ลายลายแรกของป้าดอกไม้เนี่ยดูค่ะ สามสีเหมือนกันป้าดอกไม้ก็ไม่รู้ว่าทำได้ไงค่ะ แต่ก็ใช้เวลานานเหมือนกันทุกคน ป้าดอกไม้รักมาก ผ้าพันคอผืนนี้ ทำต่อเลยค่ะทุกคน ป้าดอกไม้ก็ทำระบายให้มันมีมี volume หน่อยค่ะทุกคน จริงๆแล้วระบายแบบนี้ป้าดอกไม้เคยทำแบบระบายปลอกหมอนค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็เอามาประยุกต์ใช้กับผ้าพันคอก็ได้ค่ะ มันก็สวยแปลกๆไปอีกแบบค่ะทุกคน ดูค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวป้าดอกไม้ให้ดู นี่ ป้าดอกไม้เรียกว่าทำระบายให้มี volume ค่ะ ทำเป็นผ้าพันคอก็ก็สวยแปลกไปอีกแบบค่ะ ป้าดอกไม้ก็ว่ามันไม่น่าเกลียดนะคะทุกคน เหมือนออก เหมือนหางปลา เก็บได้ค่ะ ป้าดอกไม้ก็จะไปประมาณนี้นะคะ ตอนแรกป้าดอกไม้คิดว่าได้จะไม่พอทุกคนดูสิเหลือเฉยเลย เหลือก็เก็บไว้ค่ะ ไม่ทิ้ง
Regarde-moi, chouchou.
Oui.
On avait du scotch dans la cuisine, dans le tiroir. Tu sais où c'est?
Ici avec moi, là.
Merci.
De rien. Tu m'as donné après, s'il te plaît.
Oui.
คุณโฟสถามหาแผ่นเทปเรียบร้อยค่ะทุกคนป้าดอกไม้ให้ดู เสร็จแล้วค่ะ ผ้าพันคอของป้าดอกไม้ ให้เป็นของขวัญวันเกิดหลานนะคะ วันเกิดหลานสาวน้องเมลิสาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวป้าดอกไม้จะพันคอให้ดู แต่ว่าน้องเขาตัวผอมค่ะ เขาตัวเล็ก เขาไม่ได้ตัวอ้วนเหมือนป้าดอกไม้ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ อ่า นี่ได้แล้ว ไม่สวยมากแต่ใช้ได้ค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้อุ่นค่ะ นุ่มด้วยค่ะ กับหน้าหนาวที่นี่ค่ะ ป้าดอกไม้ก็ชอบถักผ้าพันคอใช้เองค่ะ นี่ค่ะ ลงถุงอ๋อค่ะ ให้น้องก่อนบ้าน อ่าแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็น่ารักดีไปอีกแบบค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ดูค่ะทุกคนลุงโคลดแพ็ค กระเป๋าเรียบร้อยแล้วสี่ใบค่ะ <laughs> อันเล็กๆนี้ก็น้ำหนักเจ็ดโล อันนี้ก็ประมาณ ไม่ถึงสามสิบค่ะ เพราะว่ามันหนักมากยกไม่ไหวค่ะ ก็ยี่สิบกว่าๆค่ะ ต้นไม้ในบ้านของป้าดอกไม้ก็เอามารวมกันไว้อย่างนี้ค่ะ เพราะว่าเวลากลับบ้านก็เพื่อนบ้านผู้หญิงนะคะ แกจะ แกก็จะมาดูแลให้ค่ะ รดน้ำให้เป็นบางครั้งค่ะ ส่วน แบบนี้ป้าดอกไม้ก็จะใส่ จะเติมน้ำลงไปให้เต็มค่ะ จะได้เกือบ สามสี่อาทิตย์ค่ะ ทุกคนไม่ได้รดทุกวันค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นป้าดอกไม้ก็จะเติมน้ำลงไป พอน้ำมันเต็มจะมีประหลอดขึ้นมาถึงตรงนี้ค่ะ ตัวนี้ก็เช่นกันค่ะ ป้าดอกไม้ชอบค่ะ มีใบไม้ในบ้านรู้สึกมันสดชื่นดีค่ะทุกคน ค่ะทุกคนพวกเราก็ packing อ่าแพ็คกระเป๋าเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมตัวเดินทางพรุ่งนี้เช้านะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ป้าดอกไม้ขอลาทุกคนไปก่อนค่ะ